ตากับตีนครับตอนนี้ม้วนอยู่ในปล่องแมวครับปล่องแมวดูดูดู ดูดูดู
See what comes my way, and I'm always lost.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel เหมือนเคยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเรียกตังๆลงมานะครับผมว่าตังๆจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ตังเอ้ย ตังมาแล้วโอ้ยน้อยน้อยมาแล้วมาแล้วโน่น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 ตังมาแล้วลูกมา เร็วเร็วเร็วน้อยมาแล้วน้อยมาแล้วตังเร็ว นี่เห็นไหมแค่ได้ยินเสียงก็มาแล้วตังน้อยของเราครับเพื่อนๆไอ้ตังน้อยไว้ครับนี่ตังน้อยอยู่นี่ครับ มาลูกมาเร็ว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 มาเร็ว เร็ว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 นี่นี่นี่ เร็ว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 ครับคุณ น้อยน้อย ตังมาเร็ว ตังมาเร็วใส่เสื้อหล่อครับวันนี้ใส่เสื้อหล่อ ใส่เสื้อหล่อครับวันนี้ ลีลาครับลีลา ลีลาลีลาลีลาน้อยชื่อ น้อย ลีลาน้อยโอ้โหน้อยชู ตัง เราใส่เสื้อหล่อครับหนุ่มหล่อนี้ใส่เสื้อหล่อครับ เสื้อโอ้เสื้อตัวนี้เป็นของพี่ติมนะครับเมื่อก่อนพี่ติมใส่ครับตอนนี้มรดกนี้ยกมาให้ตังแล้วครับผม ดีเอาดิเอาดิเอาดิ อันนี้นี่ครับหนุ่มหล่อเรา หนุ่มหล่อจอมจูบครับจูบเก่งที่สุด นี่ชึกอ่ะมาลูกมามาเร็ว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  โอ้โหพี่ดำพี่ดำนี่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 เคยเห็นพี่ดำป่ะมองเห็นป่ะมองเห็นป่ะผมก็มองไม่เห็นเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นไหมเห็นไหมพี่ดำ พี่ดำอยู่ในนี้นะครับนี่อ่ะดูดีๆครับดูดีๆนี่ครับพี่ดำเห็นยัง ยังเห็นยังเห็นยัง สาวนำเรา อ่ะ ชื่อนี่ นี่ครับลีลา ลีลาตังน้อยเราชึกนี่ชึกนี่ พุบนี่ ชึก <laughs> ลีลาดีครับลีลาดีครับนี่ อ่ะพอมาดูนี่มาดูนี่มาดูคู่นี้มั่งครับ คู่นี้ทำอะไรโอ้โหดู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  สองหนุ่มครับนี่สองหนุ่ม นี่ ดูติมดูติม <laughs> ติมทำอะไรลูกฮะ ติมทำอะไรดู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 ตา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 กับติมครับตอนนี้ม้วนอยู่ในปล่องแมวครับปล่องแมวดูดู โอ้ดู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 คึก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 อันนี้นี่นี่นี่แกล้งพี่ติมแกล้งพี่ติม ดูตาครับดูตาตากำลังแกล้งพี่ติมครับเพื่อนๆ นี่ นี่โอ้โห ชอบจริงๆไอ้ชนนะ ปล่องอุโมงค์ของเนี้ยติมก็ชอบมากครับผมของเนี้ยติมชอบมาก ดูตากำลังลีลาอยู่ตรงนู้นครับ อ่ะ ชึกโอ้โห เออ ดูดูดูตาเอ้ย ตาน้อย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  ตาน้อยทำอะไรลูกฮะโอ้โหตาเล่นด้วยพ่อตาเล่นด้วย ตาน้อยเหรอการ์ตูนน้อยครับการ์ตูนน้อย การ์ตูนน้อยครับผมตาน้อย แน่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 กำลังคึกกำลังคึก ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเร็วลีลาดีๆถ่ายรูปนะ ตึ๊บ ถ่ายรูปหน่อย ตึ๊บนี่ อ้าวตังโอ้ <laughs> มาเร็วมาเร็ว ติมมาครับติม โอ้โห ดูคุณชายติมเรา ไอติมอะตึกตึกอะตึกตึก น้อย น้อย โอ้โห ตาดูแกล้งพี่ติมก่อนเร็ว ติมอยู่นี่อ่ะพี่ติมอยู่นี่อ่ะพี่ติมอยู่นี่ ติมบินนี่ติมบิน ชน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  นี่ติมเอาดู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 ติมเอาดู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 ลีลาลีลาติมเรา ติมมา นี่ จึ๊ก นั่นนั่น โอ้ย สไลด์สไลด์สไลด์ครับผมไปไหนไปไหนสนุกกันเลยสนุกกันเลยอุ้ย ลีลาอุ้ยฮะอุ้ย พี่ดำมาไงพี่ดำอยู่นี่พี่ดำวิ่งแล้วพี่ดำวิ่งแล้วพี่ดำวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอตาเอพี่ดำนี่พี่ดำอยู่นี่ครับ นี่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 ลีลาลีลา นายดำเรา เฮ้ย เอ้ยตังน้อยเรา นี่ ตังน้อยเราตังน้อยเรา อันติ้ม ติ้ม นี่ครับโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็น้องๆสนุกกันพอแล้วครับผมเป็นวันอาทิตย์อุ้ยเป็นวันอาทิตย์อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บไหมเจ็บไหมดอกนี้เจ็บไหม ดอกนี้ไม่เป็นไรพ่อตังโคตรมหาทนครับ <laughs> โอเคครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ